สวัสดีครับ ก็มาอยู่เกม Roblox Map Skibidi Blockade Reboot นะครับ ชื่ออีกอย่างหนึ่งก็คือชื่อเก่าของเขานะครับ ก็คือ Skibidi Blockade Battlefront นะครับ ผมท็อปช็อตแห่ง Channel G ทู G Gaming ที วี ก็จะพามาดูว่าถ้าเรากดซื้อบัตรคูณสองแต้ม มันจะคุ้มไหมป่ะ ไปกันเลยครับ บัตรคูณสองนะครับ ก็จะอยู่ที่ราคา ห้าร้อย Robux นะครับ นี่คอยดูครับ ซื้อมาแล้ว ถ้าเรากดซื้อนะครับ ไม่ต้องตกใจ <laughs> มันบั๊กครับ โอ้โห ท่านก็บั๊กเยอะเหลือเกินครับ ก็เห็นจากจำนวนคนก็ทราบแล้ว <laughs> อ่ะ ไม่ต้องตกใจนะครับ คือมันกดซื้อได้อยู่ เดี๋ยวผมจะเข้าเกมไปให้ดูนะครับ อันนี้ก็มาเช็คดูอีกรอบนะครับ เห็นไหม เป็นเจ้าของแล้ว โอ้โห ผมนี่ตกใจนะครับตอนแรก อ้าว อย่าบอกนะว่าซื้อไม่ได้ มา ไปดูนะครับว่าจะคุ้มไหมนะครับ ที่เรากดซื้อลงไปนะครับ มาไปดูกันครับ หลังจากที่ผมได้เล่นเป็นเวลา สามแสนล้านชั่วโมง <laughs> คือได้ลองเล่นไปสักพักนะครับ ก็ตอนนี้ถึงเวฟที่ ห้าสิบ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าได้แต้มเท่าไหร่ เท่าที่ใช้มาเนี่ยถือว่าคุ้มนะครับ เพราะว่าปกติอ่ะผ่านแบบเราไม่ใช้บัตรบัตรคูณสองครับ มันก็จะอยู่ที่ สี่สิบ แต้มนะครับ ถ้าจบรอบหนึ่งนะครับ ส่วนไอ้รอบระดับเวฟสูงๆนี่ผมไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่ายังไม่จบ แปดสิบ นะครับ ตายก่อน จบที่ เจ็ดสิบเก้า ครับ อ่า เดี๋ยวมาดูกันเลยครับอ้อ แล้วก็แต้มเงินด้วยนะครับ ที่อยู่ทางด้านขวาตัว S นะรูปเงินเหมือนดอลลาร์นะครับ ตัวนั้นนะครับ เหมือนกับว่ามันคูณให้ด้วยครับ โอ้โห อย่างนี้แบกเพื่อนได้เลยครับ เออ สองร้อยสี่สิบ แต้ม point อันนั้นเป็น เงินนะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูนะครับ แต้มที่เราไปสุ่ม แปดสิบ แต้ม โอ้ย ก็คูณสองครับ ของเดิมคือเราจะได้ครั้งละ สี่สิบ ครับ เมื่อเราใช้บัตรคูณสอง เราก็จะได้เพิ่มมาอีก แปดสิบ แต้มครับ ของแต่ละเวฟที่เราผ่านนะครับ ไม่รวมตายนะ ตายนี่น่าจะไม่นับนะครับ อ่า นี่แหละครับ บัตรคูณสอง สำหรับผมนี่ถือว่าคุ้มนะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยได้เล่นแบบนี้เท่าไหร่ครับ นานๆจะมาปั๊มแต้มทีนะครับ แต่ถ้าน้องขยันเล่นแล้วยังชอบอยู่นะครับ ชอบมาก บักเบิร์กไม่สนครับ ขอเล่น ขอเล่น น้องไม่ต้องซื้อได้ครับ เพราะว่ามันได้เยอะอยู่นะครับ แล้วเขาก็น่าจะยังคูณสองต่อไปเรื่อยๆนะครับ เนื่องจากบั๊กในแมปนี้ยังเยอะอยู่นะครับ นี่แหละครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับบัตรคูณสอง เดี๋ยวผมจะพาไปดูเลยว่าแต้มผมล่าสุดมีเท่าไหร่นะครับป่ะ มา ผมกดเข้าเกมมาให้ดูนะครับว่าผมมีแต้มเท่าไหร่หลังจากที่ ใช้บัตรคูณสองแต้มนะครับโอ้โหอาจจะ มันได้เยอะด้วยนะครับเพราะว่า map เขานี่มีคูณสองให้อยู่แล้วนะครับตอนนี้นะ เนื่องจากว่าบั๊กท่านยังเยอะนะครับแล้วก็แบบปิดหนีหายไปซะงั้นนะครับ โอ้ ก็ไม่รู้สาเหตุเขาปิดเพราะอะไรนะครับแต่ผมนี่ไม่ปลื้มอย่างแรงนะครับเพราะว่าผม quest ผมค้างไว้นะแล้วข้อมูล quest มันไม่ได้กลับมานะครับผมก็เลยไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไป กู้ที่หรือไปลงบอกเขาที่ Discord นะครับมาตอนนี้ก็โหลดโหลดข้อมูลของผู้เล่นที่อยู่ในห้องนี้ก่อนนะครับ โหลดสำเร็จแล้วมาดูเลยนะครับ หลังจากที่ซื้อคูณสองมาครับโอ้โหมี ห้าพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด แต้มนะครับมา นี่นะครับ พวกตัวพวกนี้นะครับนี่ตัว Titan Clockman ตัวพวก quest ครับตัวนี้ เราจะต้องหาผ่านอันนี้จะแถมนิดนึงนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะผมพูดแบบสรุปนะครับ ก็คือนี่ครับทำไมมันวิ่งไม่ได้นะใจร้อนนะครับ นี่เราต้องมากดดูตัวนี้นี่คือข้อมูลนะครับเราจะต้องเก็บไอ้ตัวนี้มันเรียกว่าอะไรนะ ผมเรียกว่านาฬิกาน้อยแล้วกัน <laughs> นาฬิกาเอเลี่ยนนี่น้อยนะครับนี่หกเราก็จะได้ตัวนี้นะครับแล้วเราจะต้องไปซื้อได้นะครับเนี่ย นี่แล้วก็เก็บนี้สิบสองครับ ไอ้ตัวนี้ มันจะสุ่ม drop ใน map นะครับน้องจะต้องสังเกตดีๆครับถ้าจำไม่ผิด มันจะ cooldown ทุกหนึ่งชั่วโมงครับคำสั่งการเช็คเวลาถ้าจะไม่ผิดนะครับกดเครื่องหมายตกใจ แล้วก็ timer นะครับ T I M E R ป่ะ ปึ๊บนี่แบบนี้ครับโอ้โหถูกเลย <laughs> ไม่ได้เล่นนานนะครับของเก่านี่ผมน่าจะมีสิบกว่าอันนะแล้วก็ไม่ได้เก็บเลยครับจน map มันปิดหนีไปนะครับโอ้โหหัวร้อนมากครับเนื่องจากว่า มันนานครับ quest ยู ที ซี อีก quest Titan Speaker ก็เกือบได้แล้วโอ้โห ผมนี่เซ็งเลย ตอนนี้ผมยังไม่ได้เคลียร์ quest นะครับ <laughs> ทั้งสองตัวเลยอะ มาต่อไปก็ พวกตัวอะไรล่ะพวกแก๊งไททันนะครับจะมาแนะนำนิดนึงอันนี้ก็เป็นกิจกรรมนะครับจะมาพูดสรุปให้ฟังนะครับไม่ลงรายละเอียดรายละเอียดนะส่วนตัวนี้ก็เหมือนเดิมครับที่บอกไปเก็บไม่ครบยี่สิบสี่อันนะครับวิธีเก็บก็คือด่านทั่วไปนะครับแล้วก็ด่านที่เป็น private เราสามารถไปเล่นได้นะครับแล้วก็ด่านมันจะมีอีกตัวหนึ่งผม เดี๋ยวผมกดให้ดูแล้วกันคอนโซลนะครับถ้าจำไม่ผิดนะไหนๆก็ไหนๆแล้วครับ คอนโซลเดี๋ยวกดก่อน อธิบายอาจจะไม่ได้เป๊ะๆมากนะครับเนื่องจากว่า หายไปนานนะครับก็ลืมบ้างนะครับ แต่ผมเคยทำอยู่ผมก็พอจำได้ครับ private นี่ ถ้าน้องมีเพื่อนนะครับน้องก็ให้เพื่อนคีย์ให้นะครับ แล้วมันออกไงเนี่ยอ่านี่กดคลาสสิกครับคลาสสิกปั๊บกดคอนโซลนะครับคอนโซลปุ๊บ แล้วเราก็เลือกนี่เห็นไหมมี มีคนด้วยคนพวกนี้เขาน่าจะเข้ามาทำ quest นะครับมากับเพื่อนกด skip นะครับจากนั้นไปล็อบบี้นะครับสร้างแบบคนเดียวนะครับเอ๊ะคนเดียวได้ไหม ได้สิเคยทำอยู่สตาร์ทเลย สตาร์ทเออสตาร์ทนี่คือห้อง private นะครับเป็นแบบแนวแบบคอนโซลครับตัวเราต้องโหดนิดนึงนะครับ โอ้โหยังมีซิระบบโหลดข้อมูลอยู่ เฮ้ยสักที เร็ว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 เดี๋ยวผมจะได้สอนสำหรับคนที่ยังไม่รู้ตรงนี้นะครับตรงนี้เราสามารถไปเล่นได้นะครับถ้าจำไม่ผิดโอ้แล้วจะมาบอกน้องทำไมนี่ครับอันแรกเลย นี่ครับมันชื่ออันอะไรเนี่ย Advert ad ad Adverland Adverland one two thirty two เฮ้ยไม่ใช่ thirty two thirty โอ้พอหนึ่งถึงสามสองครับนี่ครับเราเลือกนี้แล้วเราก็โหวตเล่นคนเดียวไปเลยนี่ครับก็จะประมาณนี้ครับ เราก็สามารถเก็บไอ้นาฬิกาน้อยนั่นน่ะอยู่ในแมปนี้ได้นะครับก็กดคำสั่งเองนะครับเอาทำไมไปล่ะ อ๋อ cooldown อยู่นี่แหละครับอ่ะ เดี๋ยวก่อนอื่น เออผมก็จะมาสุ่มให้ดูนะครับตอนนี้ผมมีแต้ม ห้าพันสามร้อย นะครับ สำหรับตัวที่ผมอยากได้ที่สุดนะครับเนื่องจากมันเท่ระเบิดเถิดเทิงนะครับ วิธีหาสองตัวนี้นะครับ ก็คือกาชาครับ <laughs> น้องๆน่าจะรู้แล้วนี่ครับมันจะแยกนะครับนี่ Tree Soldier มันคือ ทีวีม่วงน้อยสุดเท่นั่นเองครับต่อไปก็อีกตัวหนึ่งก็คือ Bow Camera Man ครับ เราจะต้องสุ่ม ให้ได้ประมาณอันนี้ผมขอเรียกว่าจิ๊กซอว์นะครับ ถ้าตัวนี้น่าจะร้อยชิ้นนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูก่อนนะครับ ถ้าครบร้อยชิ้นปุ๊บเราจะได้มาทันทีนะครับแต่ถ้าใครดวงดีมันก็จะได้มาเป็นตัวเลย ซึ่งผมไม่เคยได้มาเป็นตัวเลยครับตั้งแต่เวอร์ชันเก่าแล้วส่วนนี้เหมือนเดิมครับ น่าจะครบร้อยชิ้นเหมือนกันนะครับ อ่ะ ครบร้อยชิ้นก็จะได้เป็นตัวมาไปเลยครับนี่คือวิธีหา Tree Soldier แล้วก็ Bow Camera นะครับ ส่วนมีความจำเป็นไหมที่น้องควรจะหาผมว่ามีความจำเป็นครับถ้าน้องมีแต้มแบบสุดๆแล้วตัว character น้องพวกตัวต่างๆน้องปลดล็อกหมดแล้วไททันน้องมีหมดแล้ว น้องก็ควรจะมาปิดสองตัวนี้นะครับมา ว่าแล้วผมปิดก่อนครับถึงแม้ตัวผมจะไม่มี แต่ผมอยากได้นะครับนี่เห็นไหมจิ๊กซอว์เอ๊ะมันมีบอกอยู่นะตรงไหนนะ จำไม่ได้ละ อ่ะ นี่แหละครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการที่เราจะใช้บัตรคูณสองว่าคุ้มไหมผมสรุปให้เลย คุ้มครับสำหรับผมนะครับคุ้มมากๆเพราะผมไม่ค่อยได้เล่นนะครับ นี่นะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ map Skibidi เอ้ย Skibidi Reboot Blockade Battlefront นะครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ